ลำดับต่อนนี้ไป จะได้เตสนาในกาสปะสังยุตห้า อันมีมาในสังยุตตนิกายสืบต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวะเมสุตังเอกังสมายังอายาสมาหามหากัสสโป สาวัตถิยังวิหารันติเจตาวาเนอนาถาปินติกัสสะอาลาเม อาทาโขอายาสมาอานันตาปัจจสมะยังนิสาสเต เนวาเสตวปัจจจีวาลามาตายาเยนะ ยะอายาสมามหากัสสโปเตนุปาสังกมิติ สาทะโว ดุลาสาปุริสาตังลายกัมมีตนว่าเอวาเมสุตังนี้เป็นต้นแห่งสูตรอันชื่อว่า กัสสปะทุตสุตวนาอันผู้ข้าตนชื่อว่าอานนตาหากได้สดับรับฟังมาดังบาลีสูตรทวนสิบว่าอติเตกาเลยังมีนาย สมัยยาคาบหนึ่งอันว่ามหากัสสปะเถรเจ้าก็อยู่สำนักในเจตวันนาอารามมหาวิหาร อันเป็นอารามแห่งนายอานันทาปินติกัสสมหาเศรษฐีอันมีในเขตเมืองสาวัตถีราชธานีก็มีแล ในกาลนั้นมหาอานนทาเถรเจ้าก็ทะลงเอาบาทกับตังพาจีวราในเวลายามเจ้าก็เข้าไปสู่สำนักแห่งพระ ต้านมหากัสสปะเถรเจ้าแล้วก็กล่าวว่าข้าแด่มหากัสสปะเถรเจ้าผู้ข้าขอนิมนต์ท่านเข้าไปสู่สำนักแห่งภิกขุนีตัวกันแด่เตอ เทโลส่วนอันว่ามหากัสสปะเถรเจ้าก็กล่าวว่าท่านจุงไปเตอ อานนตาเหยท่านหากเป็นผู้มีกิจการอันมากนักมีกาลนียะมากนักแล แม่นว่ามหาอานนท์ตาขอนิมนต์เป็นหนทวนสองท่านอานนท์ก็ นิมนต์สานันแลท่านก็มหากัสสปะเถรเจ้าก็กล่าวสันเดียวแม่นว่าหนทวนสามอานนท์ก็นิมนต์ท่านกัสสปะ ก็ขอนิมนต์เหมือนดังหนหลังนั้นแลอาทาโคอายาสมามหากัสสปะในกาลนั้นส่วนอันว่ามหากัสสปะเถรเจ้า ก็ของยังพาแล้วก็ถือเอายังบาทและจีวราในเวลายามเจ้ามีมหาอานนท์เจ้าหากเป็นปัจจา สามนาตัวตามเข้าไปสู่สำนักนางภิกขุณีแล้วก็นางยกยังอาสนะที่เขาหากปูไว้แล้วในกาลนั้นภิกขุณีตน เป็นอันมากนักก็ปากันเข้าไปหายังมหากัสสปะเถรเจ้าแล้วก็ปากันไว้สากาบแล้วก็นางอยู่ที่อันสมควรแห่งตนส่วนอันว่ามหากัสสปะเถรเจ้าก็สำแดงยังธรรมีคาถาว่ายังมีภิกขุณีตั้งหลายหือหันแจ้งหือสมาทานถือองค์อาจ ฮือสนุกสุขเสริญแล้วก็ลุกจากอาสนะออกจากสันฐานะที่ใดไปก็ลำดับนั้นแล ยังมีนางภิกขุณีตนจึงชื่อว่าทุราติสาก็มีความเปิงใจยิ่งกล่าวจึงกล่าวสามแดงในการบอกเปิงใจเป็นต้นว่าก็เหตุอันใดเล่า ถ้าท่านมหากาสปะจึงมา สำคัญยังทำว่าตนควรกล่าวสามแดงต่อหน้ามหาอานนท์ผู้เป็นนักปราชญ์มา เพียบเตรียมเหมือนดังผู้กาเข็มมา ข้าเข็มมาเข้าใจตนว่าตนควรขายเข็มในที่ของตาจ้างกระตำเข็ม ผู้สุขุมารสานันแรต้านมหากาสปะเจ้าหากได้ยินวาจาแห่งภิกขุณีกล่าวสานันของภิกขุณีตนชื่อว่า ทุราติชาอสุรติชาจึงกล่าวแก่มหาอานนทะเถรเจ้าผู้ข้า เป็นพ่อกาขายเข็มว่าเป็นผู้จ้างกะตามเข็มหรือว่าผู้ค้าเป็นจ้าง กะตามเข็มต้านเป็นพ่อกาเข็มสันใดแต่จาต้านอานนท์จึงกล่าวตอบว่าข้าแด่ต้านกาสปะขอท่านจุงยกโทษแด่เตอ เพราะว่ามาตุคามเป็นคนปัญญา หาปัญญาบ่ได้และมหากัสสปะเถรเจ้าจึงกล่าวว่า อากาเมหิจิตตังอาวุโสวะอานนท์รอไว้ก่อนหมู่คณะของตานอย่าได้มีความหมายสูงจนล้ำไปนัก ท่านก็จะเข้าใจว่าเป็นสันใดอานนทาคือว่าสัพพัญญูเจ้าได้ตัดสักเสริญตาในที่ตามกลางหมู่ภิกขุและเฉพาะต่อหน้าแห่งพระพุทธเจ้าว่าดูกลาภิกขุตั้งหลาย เมื่อใดเราตถาคตาวางว่าเพราะการได้ปราศจากเสียยังกามะจากกุศลกรรมธรรมตั้งหลายก็จึงเข้าถึงปัทมญาณีจีมี วิตกาวิจาระเววีปิติสุขและอันเกิดแก่วิเวกแม้นว่าอานนทาก็หวังว่าเข้าญาณ สานั้นแลเหมือนดังพระตถาคตานี้นอหรือว่าอานนทาตอบว่าหาบ่ได้แล้วตานมากัสสปะก็กล่าวแถมว่าดูละอาวุโส โส อานนทาพระพุทธเจ้าได้สรรเสริญผู้ข้าในที่ตามกลางภิกขุตั้งหลายไว้ต่อหน้าแห่งพระพุทธเจ้าผู้ข้าผู้เป็น สามาโตยังปฐมชยานได้เหมือนดังพระตถาคตาดังกล่าวมานี้แลตันมหากัสสปะเถรเจ้าก็ถามพระอานนท์ว่า ดูละอานนท์นั้นว่าพระพุทธเจ้าได้กล่าวสรรเสริญทานในที่การ สามาโตและถึงชยานแล้วอภิญญาญาณเหล่านี้ได้เหมือนดังพระพุทธเจ้า พ่องจาลือคือว่าตุติยชยานตติยาจาจตุทยานและอากาสานยตนาอาติ อาติญญาอาติญญายตนาเนวสัญญายตนาและสัญญาเวตายิตานิโรธาสมาบัติอิติ อิติวินิอิติวินิทาโสตาเล เจโตปริยานปุเพนิวาสานุสติญาณจิตติปัจจคุญาณแล หรือว่าอาสวะขยานได้เตรียมกันเตรียมตานพระพุทธเจ้าพ่องจะลือตานมหาอานนท์จึงกล่าวว่าหาบ่ได้แลตานมหากัสสปะก็กล่าวแถมซ้ำแถมว่า ดูกาลาอานนท์พระพุทธเจ้าได้กล่าวสรรเสริญยังผู้ข้าว่าเป็นสามโตเข้าถึงชยานสมาบัติและอภิญญาญาณดังกล่าวมานี้ว่าเตรียมตันพระพุทธเจ้าดังนี้แล้วก็ว่าอาวุโสอานนทาพระพุทธเจ้าได้ทรงสรรเสริญผู้ข้า ในที่กาตามกลางภิกขุตั้งหลายและผู้ข้าหากได้กะตามมือแจงยังเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติแล อาสวะกิเลสบ่ได้แลเพราะอาสวะกิเลสตั้งหลายหากกำโนหากหมดเสียงไปแล้วโดยปัญญาดี ปัญญาในติตธรรมเข้าถึงดังพระพุทธเจ้าดังนี้แล สัตตารานังวาโสอาวุโสตากานากานา กังดังนี้ว่าดูลาอาวุโสอานนตาผู้ข้าได้รู้ว่าผู้ข้ามีชื่อว่ากาสปานีว่าควรดีไว้โดย อาภิญญาญาณตั้งหกและสารนั้นและการกล่าวสาวกล่าวว่าได้เป่าลองกุลแห่งสมาบัติและศาสอาภิญญาญาณฝูงนี้และของท่านมหากาสปาตินานาง ภิกขุนีผู้มีชื่อว่ากุลติสาก็ได้ขาดจาก เพศแห่งพรหมจริยะเสียแล้วเรื่องในพระสูตรทวนสิบก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้ลำดับถัดแต่นี้ไปปลายนาจากได้สำแดงอย่างพระสูตรทวน11ตามดังบาลีว่าเอกังสมยังอายสมามหาอากา มหากัสสโปราชกาเหวิหารันติเป็นโตในสมัยยาคาบหนึ่งส่วนอันว่าพระพุทธเจ้ากัสสปะเถรเจ้า ก็เข้าไปยังอยู่ในสักติเวลุวนอารามวิหารกาลันทกานิวาตสันธานในเมืองราชกหนครก็มีแลในกาลานั้นมหาอานนทะเถรเจ้าก็แอวจะเดินใน ติขาการนี้และติจะโบนแลมีภิกขุสังฆาตั้งหลายเป็นปริวารมากนักหมู่ภิกขุตั้งหลายเป็นผู้ลูกศิษย์ของท่านมีพระมา มีประมาณได้30 ตนและก็ปาการลาภิกขา ลาสิกขาสิกออกมาออกไปเป็นขหัสแล กำลังยังหนุ่มยังน้อยอยู่ในกาลานั้นพระอานนท์กันว่าแอวจะเดินไปในติสานา ชาชนดาบอดแลตามชอบแห่งตนแล้วกับพวก ก็พวก ควายอายไปสู่ยังเวฬุวันอารามมหาวิหารกาลันทกานิวาปสถานในเมืองราชคหนครก็เข้าไปหาพระกัสสปะเถรเจ้าถึงที่อยู่อภิวาทวันตาแล้ว ก็นั่งอยู่ในที่อันสมควรแก่ตนพระมหากัสสปะก็ปราศัยกับอานนท์แล้วถามว่า ดูลาอานนท์พระพุทธเจ้าได้อาศัยอำนาจแล้วประโยชนะสิ่งใด และปัญญติกิลาโภชนาคากูลคือว่าการที่ภิกขุทั้งหลายหาอาหารรวมกันเป็นหมู่เพียงกันแต่สามตนในคากูล ที่นั้นแลอานนท์เถรเจ้าก็ได้กล่าวตอบว่าข้าแด่มหากัสสปะพระพุทธเจ้าได้อาศัยยังประโยชนะสามประการคือว่าเพื่อระวังยังคนนาดาน หนึ่งเพื่อเฮือภิกขุผู้ทรงศีลได้อยู่สุขสบายหนึ่งแลเพื่อเฮือสังกหาคกุลที่ภิกขุกำผาถนา ที่จักกะตามลายสังฆาหนึ่งแลจึงได้ปัญญาติวาติกาโภชนะในขกุลเพื่ออันแลต้านมหากัสสปะก็กล่าวว่าดูลา อานนตาในเมื่อเป็นดังนี้แล้วก็จักเป็นปัญโยจนะอันใดเล่าติตาน ปาเอาลูกศิษย์สันเทวิหา ริกของตาลแอวสแวงเพราะว่าสัตเทวิหาริกของตาลผู้มี ผู้บ่ระวังอย่างอินทรีย์และบ่รู้อย่างจักประมาณยังโภชนาอาหารบ่ประกอบไปตามความเพียรเป็นเหตุให้ผู้ตีสติ ตั้งอยู่มันพวกตานก็จักปากันไปย่ำยีเขากาเขาเสียบ่ได้แล้วบริษัทของตานก็กระทำเสียหลายเสียแล้วและกระทำการเสียมไปแล้วแล ต้านนี้ยังเป็นเจตอ่อนบ่รู้จักประมาณพระอานนท์ก็จึงตอบว่าข้าแด่กัสสปะเถรเจ้า บนหัวแห่งผู้ข้ากูก็ดูเหมือนดังว่ามีผมอันงอกแล้วบ่ใจลือเหพึงสานั้นแล้วผู้ข้าก็บ่เสีย บ่พ้นเสียจากคำว่าเป็นลูกอ่อนแลดูลาพระอานนท์หากเป็นแต่สานานบ่ใจลือพอตานเอายางหมู่สัทธิวิหาริกของตานเอวไปสัทธิวิหาริกของตานก็บ่สำรวม ในอินทรีย์บ่รู้จักประมาณยังโภชนาบ่ประกอบด้วยความเพียรเป็นเหตุตาเตียที่อยู่แล้วพวกตาน ตั้งหลายหันแล้วจากเอาการแอวจะเดินยำยียังเข้ากาเสีย เสียบ่ได้ว่าจากปาการไปแอวเบียดเบียนและข้ากุลฮือเสื่อมเสียแล้วปริษัทของตานก็ตามความเพียรฮือเสียแล้ว กาตามการเสื่อมเสียไปเสียแล้วต้านนี้ดูเหมือนเป็นลูกอ่อนอยู่แลยังบ่รู้จักประมาณและอาโส สีอาโสสีตุลานาทินภิกขุนีส่วนอันวานางกุลานาภิกขุนีได้รู้ข่าวมาว่า พระมหากัสสปะได้กล่าวว่าจะล่วงล้ำพระอานนท์ผู้เป็นนักปราช โดยวาทาอันเป็นลูกอ่อนก็จึงมีการบ่เปิงใจก็ได้กล่าวสามแดงวาจาบ่เปิงใจว่าเพราะเหตุอันใดเล่าจา พระกัสสปะเถรเจ้าผู้เคยเป็นปัญญาติถีคือว่าเป็นผู้เคย ถือยังศาสนาอื่นมาแล้วก็จึงมาเข้าใจว่าพระอานนท์เป็นมุนีนักปราชญ์ว่าตนควรกล่าววาจาประมาทะว่าเป็นลูกอ่อนนั้นจา ฝ่ายต้านมหากัสสปะได้ยินยังกำแห่งลุนานาภิกุ หากกล่าวสานั้นแล้วอาทาโคอายาสมามหากัสสโปในกาลานานมหากัสสปะเถรเจ้าก็จึงกล่าวว่าอานนตาวาดุลาอาวุโสอานนท์อันวาภิกุณี ทุลนาถยังตั้งกิจจพิจารณายังปัญญาแห่งตนติเตปล่อยว่าวาจา โดยกำหาปโยจนาบ่ได้การว่ากล่าวสานี้แล้วมหากัสสปะก็จึงได้เล่ายังปกติของตาโดยเสด็จดังนี้แลตาโตหังอาวุโส เกสมาสุงโอหาเรตัวดูลาอานนตาในกาลาที่ผู้ข้าได้ดูดโน ดูดผมบ่ และหนวดและขูดผมและหนวดและกอดยังพากาสาวาแลออกจากเรือนแห่งตนแล้วมาบวชปฏิตาอยู่ใต้บ่ได้ตั้งใจว่าเราออกมาบวชติชาเฉพาะศาสดานี้นอกจากพระพุทธเจ้าตนเป็นอรหันตา สัมมาสัมพุทธะพระองค์นั้นแลวดูลาอาวุโสในกาละเมื่อก่อนผู้ข้ายังเป็นคหัสถ์อยู่เกิดขึ้นใจว่าการอยู่เป็นฆราวาสนี้หากดีแล้วก็ดีแควบแล้วเป็นตั้งมาแห่งผงชุลี การยุ่งหยาบส่วนอันว่าการปัดประชา คือเป็นไปลงใจแล้วและผู้ที่อยู่ยังเรียนจะปฏิบัติพรหมจริยาคือบริสุทธิ์และบริบูรณ์ได้ประดุจจะดังหอยสังที่ขัดสีดีแล้วบ่ใจ ว่ากะตำโดยง่ายสันนั้นแลหนทางที่ดีควร ขูดหัวและหนวดและถอดเอายังพระกาสาวะออกจากเรียนเข้ามาบวชและเป็นปฏิจาปฏิตาใน สมัยยากาลาต่อมาผู้ข้าก็ห่มผ้าพื้นใหม่เป็นสังฆติ ขูดหัวและขูดหัวและหนวดออกข้างเสียและควางเสียแล้วก็หนีออกจากบ้านเรียนมาบวชเป็นปฏิตาอุติสาตนต่อต้านผู้เป็น อรหันตาในโลกนี้เมื่อบวชแล้วก็ยังจะเดินเสียงหนทางอันไกลไปกับยัง พระบรมศาสดาโกโตโคตมาเจ้าได้ระหว่างเมืองราชคหนครกับนา รางตาติดต่อกันแล้วสัพพัญญูเจ้ากำลังสถิตสำราญนั่งอยู่ใน ปาหุนาปุตาเจติยากันว่าปะไปแล้วก็ปากันลำเปิงในใจว่าเราได้มาพบพระศาสดาโน ก็เป็นอันมาพบพระพุทธเจ้าตัวเราพบพระ สุภาสุตนาพระสุตโนก็เป็นที่พบพระพุทธเจ้าเราก็ได้พบพระสัมมาสัมพุทธะแต่นอก็เป็นว่า ได้พบพระพุทธเจ้าโดยเหมือนกันกันว่าผู้ข้าก็ก้มหัว โลก้มหัวนอบลงแล้วแต่ปาทา อยู่คนของพระพุทธเจ้าในที่นั้นแล้วก็ได้กราบไหว้ทูลสาว่าข้าแด่สัพพัญญูพระพุทธเจ้าผู้จำเริญนอ ขอพระพุทธเจ้าจงเป็นศาสดาของผู้ข้าและผู้ข้าขอเป็นสาวกะดังนี้ จนถึงสามหนเอวังโวเตบอกว่าบ่อาวุโสวาดุลาอานนท์เหมือนผู้ข้าได้กราบไหว้ทูลสาดังนี้แล้วพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสปราศัยกับผู้ข้าว่าดูลากัสสปะผู้ใด บ่รู้แจ้งอย่างแต่สาวกาผู้ประกอบไปโดยเจตนาดีทุกสิ่งนั้นแลก็จุงกล่าวก็จักเปิงกล่าวว่ารู้ยังบ่หันยังเปิงว่าหันแม่นว่าหัวของผู้นั้นแลจะขาดตกลง แต่เราตถาคตารู้ดียิ่งกว่ารู้ว่าจักหันดียิ่งกว่าหันแล้วเหตุดังอันกัสสปะก็จุงตั้งใจล่ำเรียนเอาตาม โอวาทะสามข้อนี้คือว่าหนึ่งเราจะเข้าไป ตั้งยังอิลีโอตปะอย่างแรงกาแล ไว้ในภิกขุตั้งหลายผู้เป็นเถระแล เถระวานวกาแลปานกลางเราก็จักฟังธรรมทุกอย่างที่ประกอบไปโดยกุศลที่จักนำไป นำเอาใจใส่ฟังธรรมตั้งหลายตั้งมวลข่มจิตใจ หลังโสตาประมาทดูลาฟังธรรมเทศนาสามเราจักจำเริญยังกายกตานุสติอันประกอบไปโดยความสุขสำราญแล ในกาลนั้นพระพุทธเจ้ากันว่าฮือกำสั่งสอนสามประการนี้แล้วก็ได้เสด็จลุกขึ้นจากอาสนะ ก็ได้เสด็จลีลาก้อยกาดจากไป แล้วบ่แว ลงยังหนทางในสไปสถิตสำราญที่เก่าไม้ต้นหนึ่งก็มีวันนั้นแล ดูลาอานนตาผู้ข้ายังบ่มีกิเลสยังเป็นผู้เจือ ยังเป็นนิจาบานบริโภคบิณฑบาตเข้าของเขาอยู่แล การว่าถึงวันทวนแปดก็ได้ถึงธรรมวิเศษได้เป็นพระอรหันตาภลาการว่าผู้ข้าจึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าในที่เก่าไม่นั้นแล้ว ก็ปู่ยังยาคาแลหีโดยเป็นสีจันแล้วก็ขาบทุนสาวาคาเดสปัญญูพระพุทธเจ้า ขอพระพุทธเจ้าจุงสถิตนั่งลงในผ้าผืนนี้เมื่อนั้นแลปโยจนาความสุขแก่ผู้คาตลาบกาละเมื่อนานแด่เตอพระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จขึ้นนั่งแล้ว ก็ได้ตัดว่าดูลากาสาปาภาสังคติของท่านผืนนี้อ่อนละเอียดมากนักผู้ข้าก็ขาบทุนสาวาคาเดสปัญญูพระพุทธเจ้าตะลงอย่างภาสังคตินี้ผืนนี้ เพื่อสังกาแก่ผู้ข้าแด่เตอที่นั่นแลพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าดูลากาสปาก็ตานจักกว่า จักกองกอดพาปังสกุลจีวละผืนนี้ได้จะลือผู้ข้าก็กราบทูลสาว่าพันเตภควาคาแด่พระพุทธเจ้า ผู้ข้าจะกรอดได้แล้วโสขออาหังอาวุโสวาดูลาอานนท์ผู้ข้าได้ถวายยังสังฆาติแก่พระพุทธเจ้าได้แล้ว ละพาปานบังสกุลจีวราสำหรับ กอดรอของพระพุทธเจ้าตลอดมาแลอ่านว่าบุกาลาผู้ใดเมื่อจากสรรเสริญภิกขุโดยจอว่าบุตตาและโอลาสาเกิดมาโดยขะอูแก้วกล่าวคือว่าปากแห่งพระพุทธเจ้า เกิดจากธรรมอันพระธรรมมาหากเนรมิตคือเกิดขึ้นเป็นเจือจาติแห่งพระธรรมได้รับผ้าปานสังกาละ ผ้าปานบังสกุลจีวรามากองตลาบต่อเต้าดังนี้แล ผู้นั้นกล่าวสรรเสริญหมายถึงตัวแห่งผู้ข้าแต่แลกันว่ามหากัสสปะเถรเจ้าได้เล่ายัง ปกติของตาลโดยอัน น้อยอันแคบแล้วก็จึงกล่าวคุณอันวิเศษตั้งหลายที่ตานได้บรรลุถึงปฐมชยาตุติยาตติยาจตุตยานอากาสานยตนาวิญญายตนาเรอภิญญายตนา เนวสัญญานาสัญญายตนาสัญญาเวทนานิโรธาสมาบัติแล้วอาภิญญาญาณตั้งหกคือว่าอิทธิฤทธิวิจิตา วิติปาโสตาเรเจโตปริยานโบเปนิวาสานุสติญาณจตุตญาณอาสวะขะจาจตนาลำดับแล้วกล่าวต่อไปว่าสันตลตานังวาโสอาวุโสวาดุลาอานนตา ผู้ใดใดรู้ว่าผู้ข้าชื่อว่ากัสสปานี้ว่าควรปกปิดไว้โดย อภิญญาญาณตั้งสามประการก็เหมือนว่า ผู้มาหันว่าจ้างตัวสูงใหญ่แล หกศอกเปิงบากวนปกปิดด้วยใบตาลสนันแลเพราะกล่าวปกการปกเป่ากวนของตนเองในชยานสมาบัติและอภิญญาญาณฝูงนี้แลของตานมหากัสสปะเถรเจ้า ส่วนอันว่านางเนนางทุนนาทุนลานานาภิกขุนีก็ได้ก้อยกาดจากขาดจากพรหมจริยกรรมเสียแล้วแล เนื้อเรื่องในพระสูตรทวน11ก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้วิสัชนา ยังกัสสปะสังยุตตาอันมีมาในนิทานสังยุตตานิกายก็บังคมสมเด็จเสด็จ